พากย์ด้วยก็ได้ฮะ
ขั้นแรกนะครับ เทเอสเปรสโซ่ลงไปในเครื่องทำโฟมนมอัตโนมัติครับ ขั้นที่สองครับ ใช้น้ำตาลทรายขาว หรือน้ำตาลทรายแดงก็ได้ครับ ในปริมาณที่เท่ากับยิวของเอสเปรสโซ่เช่นถ้าเราได้เอสเปรสโซ่มา สี่สิบห้ามิลลิลิตร ก็ใช้เป็นน้ำตาล สี่สิบห้ากรัมครับ เทลงไปครับ จากนั้นนะครับเครื่องนี้นะครับ การใช้งานจะง่ายนะครับ มีปุ่มปุ่มหนึ่งปุ่มครับ ถ้ากดปุ่มหนึ่งครั้ง สามวิจะเป็นโฟมนมร้อน แต่ถ้ากดปุ่มหนึ่งครั้ง ห้าวิจะเป็นโฟมนมเย็นครับ ในที่นี้เราจะใช้เป็นโฟมนมเย็นครับ เครื่องจะทำงานประมาณสองนาทีนะครับ
ก็ไม่นานนะฮะ ก็อึดใจหนึ่ง การกินพวกกาแฟนี้ต้องใจเย็นๆ อย่าใจร้อน โอเค ครับ
หนึ่งสองสามก็นี่นะครับ หลังจากสองนาทีผ่านไปนะครับ ก็ได้โฟมนมกาแฟนะครับ เราเรียกว่าเดลโกน่านะครับ กดดีลงไปครับ ก็จะหนืดๆกันนะครับ อ่า
ว้าว สวยงามมากเลย
แล้วครับ